โลโล โลโลโล โล ทำไมมันไม่ดังเท่ากันนะ <coughs> โล ดีสุดยัง เอาเร่งเยอะช่วยๆนะ โลโล โล test ไม่ test ละเพราะเคยอยู่และที่นี่ไม่ต้อง test เอาปรบมือดังๆหน่อย หลายคนถามว่าพี่ตู่กองพลกวปจะอยู่กี่วัน อยู่จนประชุมเสร็จจนผ่านร่างและกฎหมายทุกอย่างผ่านนู่นแหละ ต้องคอยเฝ้า ไม่เฝ้าไม่ได้เดี๋ยวพวกแม่งจะมาลัก อยู่เรื่อย นิสัยและสันดาน แน่จริงก็ลาออกจากสสที่มาตั้งม็อบใส่กันเลยมา ว่าใครมันจะเยอะกว่าใคร กล้ากล้าหน่อย เอาปูปูปูเลยปูผ้าลงนั่งเป็นแบบอย่าง ปรบมือให้หน่อยสมุทรปราการมาแล้ว2 คันรถ นั่นแหละเห็นไหม เป็นอย่างนี้ ต้องคอยเฝ้า เราเนี่ยต้องคอยเฝ้ารัฐบาลของเรา ไม่งั้นพวกมันจะลักไก่ตีลวนป่วนสภา รัฐสภาอันทรงเกียรติสสอันทรงเกียรติและนายกของเรา ของมันสสฝั่งฝ่ายค้านมันไม่มีเกียรติและมันไปเดินข้างถนนแล้ว แม่ วันนี้แม่ มาตั้งหลักอยู่นี่ 2-3 วันแล้ว คืนแรกที่มาเปรี้ยวเปลี่ยว ยังไม่มีใครมาสักคน ตู่กองพลกวปกับรถ6 ล้อมาก่อน เราอยู่ข้างเขาดินสัตว์ทุกตัวน่ารักน่ารัก ที่พรรคประชาธิปัตย์ แม่งหน้าตากวนตีนทุกคนทั้งที่หน้าตาก็คล้ายหมาเกือบทุกคน แหมวันนั้นเราไปเยี่ยมหน่อยทำเป็นลงมาโต้กับเรา ยองแยงยองแยง ปรบมือให้แม่ต้อยดอนเมืองด้วยมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เนี่ย เตรียมของกินของอยากมาให้พี่น้องเหมือนเดิมแม่ต้อยดอนเมือง ครับ ก็ ทักทายพี่น้องเรา หลังจากที่ถอนกำลังทัพประชาชนเรา มันบอกกองกำลังประชาชนโค่นล้มระบอบทักษิณ กูก็กองกำลังประชาชนคนเสื้อแดงกวป.ปกป้องรัฐบาลของกู มันผิดตรงไหน ไม่เข้าใจ ก็ เช่นเดิมพวกเรา แหมมันร้อนแดดนะตรงนี้ ก็ สวัสดีพ่อค้าแม่ขาย ใครจะให้ผมโฆษณาให้ต้องบริจาคมานะ แว่นตานี่บริจาคมาให้บอกใส่แว่นตาไปเลยพี่ตู่จะได้หล่อผมจัดให้ปรบมือให้ร้านแว่นตาหน่อย เห็นไหมแว่นตาจัดมาให้แล้วเห็นไหม กลัวหน้าตาผมดำคล้ายไอ้สุเทพ ยังไม่เสร็จสัพภาระหน้าที่ของพวกเรานะพี่น้องชาวเสื้อแดง อย่าชะล่าใจนะ มันแอบลอยลักอยู่เรื่อยเดี๋ยวแม่งไปลักตั้งรัฐบาลในค่ายทหารดิ ทีไรทีไรก็จะเอาอย่างเก่าจะเอาแบบฟุกๆเดิมๆง่ายๆ ลงเลือกตั้งก็ไม่สู้เขาไม่ได้ สู้ไม่ได้ก็ป่วนตีลวนไปเรื่อย เป็นไงล่ะพาคนเดินมาเยอะไหม ไม่เยอะสิท่าม้วนกลับเลยท่านสุเทพท่านอภิสิทธิ์ ท่านนายกชวน เป็นไง คอยดูว่าเสื้อแดงจะเยอะไหมตอนนี้กำลังมาอีกหลายคันรถ เสื้อแดงมาให้พรึบ ผมถามเขามาทำไมไปไหนเนี่ยเขาบอกไปรัฐสภา ไปประชุมสภาผู้แทนราษฎรเหรอเขาบอกใช่ ไปคอยปกป้องสภาเขาบอก ถ้าเป็นภาระหน้าที่ของคนเสื้อแดง เลือกตั้งได้มาแล้วก็จะต้องคอยมาปกป้องดูแลอีก หลายเรื่องหลายอย่าง ก็ต้องให้บ้านนี้เมืองนี้มันเดินหน้าไปได้ ที่เต็นท์ตรงนั้นแม่ต้อยตรงนั้น มีน้ำแจกฟรีด้วยเย็นๆปรบมือให้แม่ต้อยอีกครั้ง น้ำก็เริ่มเย็นอากาศก็เริ่มเย็น แต่เราก็ใจเย็นชื่นใจ หวังว่า รัฐสภาคงทำงานได้อย่างดี แต่คนที่ร้อนใจคือใครรู้ไหม คือประชาธิปัตย์ เมื่อกี้มันตึกตักตึกตักอ้าวอีกแล้วเสื้อแดงมาอีกแล้ว เฮ้ยกูไม่ละมือหรอกเว้ย จะบอกให้ หารู้ไหมผมอยู่ที่หน้ารัฐสภานี่ 4-5 คืนแล้ว ถึงเงียบสงบผมก็มา อยู่สมุทรปราการ 4-5 วัน เมื่อประกาศพรบความมั่นคงยกเลิกเราก็ฟับกลับมาเลยนี่ไม่ได้ ถ้างั้นเดี๋ยวไอ้เฮีย พวกมันจะมาก่อน มึงอยู่สวนลุมก็อยู่ไปไอ้สัตว์มึงอย่ามาใกล้กู ตรงนี้กูยึดแล้ว อีกหน่อยจะจัดตลาดนัดราคาถูกเลยตรงนี้ ให้มีนัด ดีไหม เรามาจับจ่ายใช้สอยสนับสนุนกันคนเสื้อแดงรัฐบาลของเรา เอาเถอะ ให้รู้ถ้าได้ยินอยู่พรรคประชาธิปัตย์ ว่าพวกเราไม่ได้ละมือไม่ได้ละเลยหน้าที่หรอก เราจะคอยปกป้อง และเจ้าหน้าที่ตำรวจรัฐสภา เจ้าหน้าที่รัฐสภาทั้งหลาย ท่านทำงานได้อย่างสบายใจ เรานี่ก็เหมือนยามที่มาคอยเป็นเกราะป้องกันท่านอีกครั้งหนึ่ง ใครจะเมกะเกะกะระลานจะมาบุกมาลุกมาตรงไรตรงนี้ไม่ได้ เจอพวกเราคนแสดง สู้ไหม นั่นเห็นไหม ถามสู้กันมานี่สู้ไหมสู้ไหมสู้กันมา 7-8 ปี ก็ยังสู้สู้ไหม เห็นไหม นี่ขนาดน้อยคนนะยังสู้ ถ้าเป็นหมื่นเป็นเดี๋ยวมันก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ สังเกตเวทีกบป.มันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยเห็นไหม เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เราอยู่ด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วย สวยสดงดงามแม่ค้าแม่ขายร้านค้าร้านขายร้านขายซีดีขายน้ำขายเสื้อผ้า กาแฟโอวัลติน ครบครัน เนี่ยด้านหลังมีร้านโอวัลตินอร่อยมาก มีต้มตัวเดียวอันเดียวด้วยบอกดึกๆเดี๋ยวต้มมาให้พี่ตู่กินหน่อย ก็ บอกถึงพี่น้องที่ฟังอยู่ทางบ้าน ว่าแนวหน้าส่วนหนึ่งภารกิจของพี่น้องเสื้อแดงมากันแล้ว หลายคนไม่ได้ใส่อะไรแดงมาหรอกถือมาแต่ไอ้ที่ตบๆอย่างเดียว เพราะมันซ่อนง่ายเขาบอก เสื้อก็มาซื้อเอาข้างหน้าก็ได้ นะฮะ เจ๊พรก็พักไปชาร์จแบต 2-3 วันเครื่องแรงเจ๊พรปี๊ดปี๊ดเลย พักไป 2-3 วันกับเจ๊ กับพี่แขก พี่แขกก็ชาร์จแบตไป 2-3 วัน เวทีนี้ไม่ให้ร้องเพลงไม่ให้ร้องเพลงลุงแปลกก็ไม่ให้ร้อง ให้มาช่วยกันอย่างเดียว เหนียวแน่นคนเสื้อแดงอย่าละมือ ละมือปล่อยมือไม่ได้นะ ปล่อยมันฟับทันที นิสัยมันพอคุยรู้เรื่องแต่สันดานมันคุยไม่รู้เรื่องพรรคประชาธิปัตย์ เขาให้เป็นฝ่ายค้านก็อยากเป็นฝ่ายแค้น จะแอบร้อยลักตั้งจะดูที่ว่าครั้งนี้มันจะมีใครไปเป็นงูเห่าอีก แล้วงูเห่าครั้งนี้อยากไปก็ไปเลยนะ จะได้เป็นสิ่งที่บอกตอกย้ำให้รู้ว่าครั้งแล้วชุดเนวินไปก็ครั้งหนึ่งแล้วครั้งนี้ก็ไปอีกดิเอาดิ ไปเลย ไปเลยไปอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์แล้วตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคเพื่อไทยเลย6 พรรคที่เป็นรัฐบาลจะได้สู้กัน จะบอกให้ เวทีกวป.ก็ยืนซดอยู่อย่างนี้แหละบุกอยู่ตลอด ตอนนี้กำลังไปยื่นหนังสืออยู่ ก็ให้พี่น้อง ได้สบายใจ พี่น้องเราเพื่อนพ้องน้องพี่ที่มาเฝ้าเวทีก็มากันครบแต่2 คืนแล้ว ลั่นทงลั่นทมก็มานอกเครื่องแบบ กลับไปแต่งเครื่องแบบมาแล้วลั่นทม เครื่องแบบราษฎร ใช่ไหม สู้กันช่วยกัน ผมเห็นทุกคนมาด้วยแววตาของการต่อสู้ปกป้องรักษาคุ้มครองรัฐบาลผมก็ชื่นใจ ผมก็เหนื่อย เขามานี่เขาเป็นความสุขของเขานะ ก็เป็นความสุขของเขาขึ้นรถเมล์เห็นก็ยิ้มใส่กันแล้วเอ๊ะมันใส่หมวกแดงมันจะแดงเหมือนกูไหมเนาะ แดงอยู่เว้ยมีตากวป.อยู่คงเป็นแดงแหละ ใช่ไหม ก็ บอกให้พี่น้องทราบรู้และเข้าใจร่วมกัน ว่า เราต้อง2 เดือนมันจะได้ใช้หรือเปล่าพรบนิรโทษกรรม แล้วก็ไม่รู้เราจะอยู่ตรงนี้อีกกี่วัน ตามแต่กำลังที่ภาคประชาชนเราดันไหว เพราะเราไม่มีเบื้องหน้า ไม่มีเบื้องหลัง ไม่มีแบ็คหลัง สู้อยู่กันโดยสื่อภาคประชาชนเราคือกลุ่มสื่อวิทยุประชาชน เพื่อประชาธิปไตย แล้วสู้ก็สู้ด้วยใจมากันด้วยใจมาถึงก็มีข้าวมีน้ำกินกันอย่าง ดูแลกันได้มันเป็นวัฒนธรรมสังคมของคนเสื้อแดง นะครับ ก็ต้องมายึดพื้นที่เกาะติดสถานการณ์ ปล่อยปละละมือไม่ได้ เดี๋ยวพวกขี้ขลาดทั้งหลายมันจะมาระรานรัฐสภา เราอยากให้รัฐสภาผ่านกฎหมายทุกอย่าง ผ่านร่างทุกร่างทุกเรื่องให้มันเกิดความต่อเนื่อง กับการเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมืองเรา ไม่ใช่เอะอะละลานทีไรก็จะมาวุ่นวายจุนจ้าน ตลอดเวลา นะครับ เวทีเราก็คอยมาเฝ้าอยู่ตรงนี้ นะฮะทั้งที่ฝนก็ตกแดดก็ร้อน บางวันก็แดดหนักบางวันก็ฝนหนัก สู้ทนอึดทรหดอดทนจริงๆคนเสื้อแดง ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้เลิก ชัยชนะยังไม่ได้มันก็เลิกไม่ได้ มันเป็นการแข็งแกร่งของภาคประชาชน ก็ได้กำลังใจจากทุกคนแหละพวกเราชาวกวป.ก็ บอกว่ากราบตรงงามกราบงามๆตรงจิตใจพี่น้องคนเสื้อแดง ว่ายิ่งใหญ่จริงๆ ที่ท่านมอบให้ที่ท่านช่วยเหลือ นะครับ กับพวกเราด้วยดีตลอดมาเสมอต้นเสมอปลาย นะฮะ เรากวป.ขยับอยู่ตลอดเคลื่อนอยู่ตลอด กองกำลังครัวกลุ่มพลังหญิงสาวสวยก็กำลังมา นะก่อนที่ครัวยังไม่มาครัว แม่ต้อยก็มีให้กินก่อนข้าวน้ำ นะครับ ก็ต้องเป็นบอกว่า เป็นน้ำใจอันงดงามของพวกเรา คนเสื้อแดงที่ไม่เคยทอดทิ้งกัน พี่น้องเราชาวกวป.ก็มาอยู่ต่อสู้กับพี่น้องตลอด สิ่งที่เราไม่ต้องการคือ ให้พรรค ฝ่ายค้านมาเล่นนอกสภาเล่นข้างถนน ให้แก้กันในสภา ว่ากันด้วยเสียงข้าง ตามมติไปเลย นะครับ อย่าได้คิดว่าจะออกมาเล่นข้างถนน มาเล่นตรงไหนก็เจอกูตรงนั้นแหละบอกไว้ก่อน ไม่ใช่แค่นี้คนแสดงเยอะมาเรื่อยๆเหนื่อยไม่เป็น หยุดไม่เป็น เงินก็ไม่หมดคนแสดงมีแต่คนรวยๆ คนหล่อคนสวยคนรวยคนเสื้อแดงทั้งนั้น เฮ้ยสู้มาหลายปียังไม่หมดหมดที่ไหนหน้าตักกูเยอะ บ้าชิบหายว่าคนแสดงไม่หมดตังค์สักที แม่หลายคนนี่ลูกเต้าเอาเงินให้เป็นเงินออม แต่ว่ากูก็ออมไปใช้อยู่เรื่อย ลูกมาให้วันแม่เมื่อวาน แม่เก็บไว้ใช้นะ คิดในใจ แม่จะไปใช้อะไรกูไม่บอกเขาบอก จะไปไหนไม่บอก พรุ่งนี้แม่อยู่ไม่อยู่แม่ไปธุระ ธุระที่ไหนแม่หน้าเขาดิน มีกิจกรรมอะไรเรื่องของกูนะ เมื่อวานลูกมาให้วันแม่ก็ชื่นใจ แล้วก็แอบบอกตัวเองนะแหมกูมีทุนต่อแล้วบอก ลูกให้บอกแม่อย่าไปใช้สุรุ่ยสุร่ายนะสุรุ่ยสุร่ายที่ไหนกูไปทุกวันเขาบอก จริงนะ ผมเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจทุกคน ผมเข้าใจคนมากเพราะผมไปพูดมามากในประเทศนี้77 จังหวัดแต่ผมไม่เข้าใจสันดานพรรคแมลงสาบทำไมมันเหี้ยมันเลวอย่างนั้น ไอ้ประชาธิปัตย์ไอ้สาธิตไอ้สัตว์นรกกูไปหามึงไปคุยดีๆมึงเสือกออกมาเปิดลำโพงด่ากับประชาชน ดีกูไม่พาเขาบุกพรรคมึงก็เสร็จวันนั้น คนเราเวลาหน้าต่อหน้านี่มันปี๊ดขึ้นเลยมันโมโหนะ ไอ้ลองไอ้สาธิตมายืนหน้าร้านไม่ต้อยไม่ต้อยอยากกระโดดถีบหน้ามัน ข้าวไม่ให้แม่งแดกด้วย เพราะไม่ชอบไง นี่แหละพี่น้องก็ ดีแม่ๆหลายคนที่ได้ทุนมา ต่อเนื่องกันไปยาว ใช่ไหม คือผมเนี่ย หลายคนว่าผมพักหรือไม่ ออกจากสมุทรปราการผมก็นำเวทีมายึดไว้ที่นี่ พอยึดเสร็จเทศกิจแม่งมา ทางตำรวจบอกว่าคุยกับมันไม่ได้แม่งมันลูกน้องไอ้เอ๋อ เขาบอกว่าผมก็เลยบอกว่าถ้ามึงไม่ให้กูตั้งนี่กูไปตั้งหน้ากทมมึงเลยนะ มึงเอาไหมหน้าสำนักงานเขตเลยนะมันเลยกลับบอกตั้งไปเถอะมันบอก แล้วผมก็กลัวมันแอบมาหลอยลักกลางคืนผมก็ให้ ไอ้เจ้า ปากับเจ้าเพง กับทีมป่าย่นมาเฝ้าไว้อยู่นี่ ใครมาไม่ต้องอะไรนะวิ่งอย่างเดียวบอกมัน เฝ้าเพื่อวิ่งไม่ใช่เพื่อต่อสู้กับมันนะ เนี่ยเฝ้าไว้แล้วก็ตั้งท่าได้แล้วตอนนี้ตั้งท่าได้แล้ว เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็มาพบกันพูดจาปราศัยกันมากันเยอะ นะครับ เราไปที่ไหนก็เริ่มจากคนน้อยๆอย่างนี้แหละ ถ้าอยากดูพลังเยอะๆไปดูดิสมุทรปราการเขาจัดงานโต๊ะจีน200โต๊ะมืดพรึบ ก็เรามาช่วยรัฐบาล ให้ผ่านไป เมื่อก่อนเราไม่ระวัง พอไม่ระวังแม่งหลอย แอบบุกยึด อย่างเก่าอีกแล้วเที่ยวนี้มึงอย่า ได้ฝัน มึงจะได้เพ้อเจ้อว่าจะฟุกอีกกับการเป็นนายก นายกกูเลือกมา ใช่ไหม กูเลือกมากูก็ต้องปกป้องคุ้มครองให้ทำงานด้วยไม่ใช่แค่4 ปีนี่ทำแม่ง8 ปีไปเลย จะได้เจริญกันสักที ไม่งั้นก็อยู่อย่างเก่ากับพวกมึง กี่ปีแล้วล่ะพรรคประชาธิปัตย์ ที่เล่นการเมืองมาไม่เห็นได้อะไร แล้วก็รับไม่ได้ด้วยนะที่จะเห็นพรรคเพื่อไทยเขาผ่านร่างเห็นกฎหมายเห็นบ้านเมืองเจริญรุ่งเรือง ไอ้รถไฟที่เราใช้ทุกวันนี้ประมาณ120 กว่าปีแล้วที่จะตั้งแต่เสด็จพ่อร.5ทำไว้ให้ พอครั้งนี้รัฐบาลเพื่อไทยจะผ่านกฎหมายกู้เงินจะผ่านกฎหมายร่างต่างๆหลายเรื่องหลายอย่างแม่งจะขวาง แม่ขวางได้ยังไง ก็ให้เขาทำงานไปสิ มึงอดทนหน่อยอีกสัก4 ปี12 ปีไม่ได้เหรอก็เป็นพรรคฝ่ายค้านไปดีๆเขาก็ไม่โกรธ คือต่างคนต่างทำงานร่วมกันน่ะให้มันเดินกันได้ผมเนี่ยพยายามที่สุดทุกสถานที่ผมเนี่ยเป็นคนไกล่เกลี่ยทุกเรื่อง เคลียร์ทุกเรื่องให้มันไกล่เกลี่ยให้มันเดินไปได้ให้ทำงานได้ แต่นี่พอรัฐบาลเขาจะทำงานมึงเอาอีกแล้ววุ่นวายจุนจ้าน สันดาน ถอยสถุนยังเอาไปใช้ในรัฐสภาอันทรงเกียรติ นี่แหละพี่น้องที่รักทุกท่าน ผมอยากบอกว่า ปล่อยปะละวางมือไม่ได้ แล้วผู้หลักผู้ใหญ่ก็คุยกันกับผมบอกว่านานไหมครั้งนี้ มันก็คงนาน มันบอกจะยืดเยื้อกูก็จะยืดยาวใช่ไหมพี่น้อง ก็จะอยู่แม่งยาวตรงนี้เลย อยู่จนออกพรรษาเลยไหม3 เดือนไปเลยไหม อยู่ยาวไปเลย จนรัฐบาลผ่านกฎหมายผ่านร่าง คืองานเกิดเงินออกทำงานได้หมดทุกอย่างครบ ให้มันได้ขนาดนั้นเลย อ่ะ ถ้าแบบนั้นไม่ได้เราละมือมันบุกมาทันที แล้วที่ทีมทัพมันเยอะนะ ไอ้หมอตุลมั่งตอนนี้ไอ้ผู้กองผู้เข็มเขาเอาไปตชด.ภาคหนึ่งแล้วสมน้ำหน้าแม่ง แต่งชุดทหารมาไอสัตว์นึกว่าเขาไม่กล้าเขาก็บุกหิ้วเอาซะ แน่จริงไปอยู่3จังหวัดชายแดนใต้ดิ นี่มาบุกทำไมรัฐสภา กูอยากเห็นคนกล้าๆจังเลย กล้าแต่ละลานรัฐบาลเขาอยู่นี่ วันนี้มึงอย่ามาอย่างเก่าไม่ได้ มึงมากูเอามึงตาย ไม่ใช่ขู่นะเอาจริงด้วยคนแสดง ใช่ไหม มานี่ก็มากันจริงๆด้วย ก็เดี๋ยวค่ำมืดสักหน่อย พวกเราผู้พูดจาปราศรัยแกนนำเรามาจากหลายสถานที่ ก็มากันครบ ผมตู่กองพลกวปก็เป็นอเนาอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม เป็นโฆษกผู้ดำเนินรายการ บนเวที จริงๆชีวิตผมนี่เป็นโฆษกมาตั้งนานแล้วนะ ตั้งแต่จัดรายการอยู่เสียงสามยอดรุ่นเดียวกับขวัญชัยไพพนา ผมเป็นโฆษกตลอดไม่เคยเป็นดีเจนะ เป็นแต่โฆษกทุกวันนี้ก็ยังเป็นโฆษกอยู่ ประชาธิปัตย์ติดต่อจะให้ไปเป็นโฆษกพรรคไม่เอา บอกชอบเป็นโฆษกข้างถนน อยู่กับพี่น้องคนเสื้อแดงกับกวปมันชื่นใจ ตอนนี้คุณหนุ่มโคราชคุณสอนรักมาลัยทองกำลังไปยื่นหนังสือที่ส่วนราชการ แจ้งวัฒนะ ส่วนหนึ่ง กับทีมงานไทยวอย แล้วก็เวทีตรงนี้ก็แดดกำลัง ร้อนๆยังดีที่มีร่มไม้ ที่ผมตั้งเวทีแบบนี้ผมกะอยู่ยาวไง อยู่ด้วยกันไหม เห็นไหมผมกะอยู่ยาวอาศัยร่มไม้ชายคาอะไรช่วยมา นกอะไรนี่ขับกล่อมไป จริงไหมอยู่กันยาวๆไปเลย คือมันสู้ถอยไม่ได้ ขนาดเราสู้อยู่ขนาดนี้แม่งแอบต่อยใต้เข็มขัดอยู่เรื่อยพรรคประชาธิปัตย์ ถ้าเราสู้อยู่เนี่ยถ้าเกิดรัฐบาล อยู่ได้4 ปีแล้วเลือกตั้งใหม่มันก็มาอีกนะ ก็ไม่เป็นไรข้างในก็จองตั๋วไว้ให้เขาหน่อยรัฐสภา ท่านประธานสภาที่ผู้ทรงเกียรติ จองตั๋วพรรคฝ่ายค้านไว้ให้มันตลอดชีพ ก็เดี๋ยวมาคุยกันช่วงต่อไปผู้พูดจาปราศัยมาเนี่ยผมก็จะ อัญเชิญขึ้นมาพูดคุยกับพี่น้องเลย ไม่ต้องห่วงเจ้าหน้าที่สสสว ตำรวจรัฐสภาท่านทำงานได้ปกติพวกเราไม่ต้องการความวุ่นวายแต่เราต้องการความเรียบร้อย เรามาก็อยู่แบบเรียบร้อย รัฐสภาก็ทำงานได้เรียบร้อย ไม่ใช่จะมาบุกมาปิดมายึด มาเล่นข้างถนนถ้าจะเล่นก็ออกมาดิถอดเสื้อออกมาสูตรถอดออก มาอยู่กันข้างถนนนี่สสประชาธิปัตย์ ถ้ามันว่างกูก็จะไปเป็นเองแทนสส นะ ผมก็จบด็อกเตอร์นะจะบอกให้ ผมนี่เป็นด็อกเตอร์นะ ผมก็เป็นได้สส ทำไมเพื่อนผมก็หลายคนนั่งอยู่ข้างใน เพื่อนก็บอกมึงสู้ข้างถนนไปก่อน มีอะไรผมคุยกันทุกวันกับข้างในในหูผมนี่คุยกันตลอด ผมจะอัปเดตทันมันตลอดสสโคราชคนหนึ่งก็เพื่อนผม รู้จักมักจีกันดี หลายคนพรรคพวกอยู่ข้างใน มันต่างกันแค่ที่ยืนแค่นั้นตอนนี้ตู่กองพลกบปแค่ยืนตรงนี้ สมัยหน้าเจอยืนอยู่ในสภาข้างกระจาประสิทธิ์มันผิดตรงไหน เฮ้ยพี่น้องว่าเฮ้ยแค่ตู่กองพลกบปเป็นสสแล้วแม่ต้อยดูทีวีอยู่ที่บ้านงง เอ้า ก็กูจะเป็นมั่งไม่ได้เหรอกูสันดานดีกว่าพรรคประชาธิปัตย์ตั้งเยอะ ใช่ไหมล่ะ แล้วบอกว่าเราพูดจาปราศัยไม่ค่อยเพราะ ก็กูอยู่ใกล้สวนสัตว์เขาดินใกล้สัตว์นานาสาระสาง สาระสัตว์ต่างๆมันเยอะแยะ เจอเฮียก็เรียกเฮียไม่เป็นไรนี่ ใช่ไหม นี่แหละ สบายๆพี่น้องนะฮะ แล้วเราก็ขอบคุณพี่น้องทางบ้านที่ฟังการถ่ายทอดจาก DNN ฟังการถ่ายทอดจากเอเชียอัปเดตฟังการถ่ายทอดจากสื่อวิทยุของเรา กลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตยกวป ก็อยู่กันเต็มพรึบ นะฮะเป็นระบบระเบียบเรียบร้อยไม่เกะกะระลานไม่จุนจ้าน ใครไม่เคยไปเขายายเที่ยงจะไม่เห็นว่าความพร้อมของคนแสดงยังไง รถตกลงไปในคลองมันยังยกขึ้นมาอย่างกับมดแดง ช่วยกัน แล้วจากตีนเขายายเที่ยงจากข้างล่างบนถนนมิตรภาพขึ้นไปเขายายเที่ยง10 กว่ากิโล เตี้ยๆขาสั้นๆอย่างผมนี่เดินถึงมาแล้วนะ ผมก็เดินขึ้นกันไป ผมกับไอ้หนุ่มโคราชนี่ขึ้นถึงยอดเลย ถึงยอดเขายายเที่ยงเลย ใช่ไหม วันนี้หลายคนก็ถอดใจ ยังไม่ถอดใจแต่เจ้าของเขายายเที่ยง นะฮะเรามาอยู่ตรงนี้ทุกครั้งทุกคราที่มาเรียบร้อย แล้วก็ฝากถึงความสะอาดสะอ้านด้วยถุงดงถุงดำ แล้วด้านหลังเวทีเนี่ยใครเอาไปอะไรยังไงมาวางอะไรไว้ให้ตรวจหน่อย บางทีไม่รู้ถุงใครเป็นถุงใคร เพราะคนเกลียดเราก็มีอย่าลืมว่าคนเกลียดเรามีตลอดเวลาเพราะเราก็เกลียดมันเข้าไส้เหมือนกัน พรรคประชาธิปัตย์ยิ่งมึงดูถูกเหยียดหยามข่มเหงดูถูกประชาชนใส่ร้ายคนเสื้อแดงมากเท่าไหร่สิ่งนั้นมันยิ่งเป็นมุมแมลงกลับไปหามึงมากขึ้น ก็ไปดูพรรคประชาธิปัตย์ยังหลังเก่าอยู่เตี้ยๆอยู่ไอ้สัตว์ พรรคอื่นก็อยู่ตุกสูงหมดแล้ว พรรคประชาธิปัตย์ยังเตี้ยๆอยู่เลย ไปดูดิพี่น้องสสพรรคประชาธิปัตย์นี่ไม่มีที่นั่งนะ ยืนเกาะเก้าอี้อยู่วันนั้นผมแอบเข้าไปผมใส่หมวกใส่แว่น ไปดูพรรคอื่นมีโต๊ะนั่งนี่ฝรั่งบอกยังบอกกู๊ดเลย บอก good less good มากกู๊ดบอกชอบเสื้อแดง นะ นี่แหละพี่น้องครับ เราคนเสื้อแดงมันแข็งแกร่งเข้มแข็งมัน test มาแล้ว สู้จริงตายจริงมึงแม่งใช้กระสุนจริง แล้วกูก็สู้จริงเที่ยวนี้ ไม่มีตายหมด มาฆ่าอยู่ตรงนี้ให้ตายหมดตรงนี้ก็มาเยอะกว่านี้อีก นี่แหละผมบอกว่ากราบงามๆตรงจิตใจพี่น้องนักสู้ของเราคนแสดงทุกคน แล้วก็ดูแลความสะอาดเรียบร้อยช่วยกันตรวจตารถลาไปมาอย่าให้ติดขัด อย่าให้รถได้ติดขัด อำนวยความสะดวกให้รถลา แล้วก็เจ้าหน้าที่ เขาแจ้งความร่วมมือมาอะไรยังไงเราก็ต้องบอกกันฟังกัน ใช่ไหม ถามว่าแม่ต้อยทำไมแจกข้าวตลอดทำไมไม่หมดสักทีเงินหมดที่ไหนกูรวยกว่าเน้นคำอีกแม่ต้อยบอก แม่ต้อยก็แจกตลอดมากินกันตลอดอย่างนี้แล้วใครก็มีอาหารอะไรจะมาให้แม่ต้อยปรุงหรือทำสุ ให้กินด้วยกับพวกเราก็เอามามอบให้แม่ต้อยได้ เดี๋ยวครัวกลุ่มเจ๊พร พลังสาวสวยเดี๋ยวก็มานะครับ ก็รถลาที่เรามาลงของลงอะไรค้าขายกันเสร็จแล้วก็เลื่อนไปจอดด้านหลัง ให้หน้าจากหน้าเขาดินมาถึงนี่ให้ถนนมันโล่งไว้ แล้วเราจะเห็นใครไปใครมารถลาวิ่งผ่านความเรียบร้อยความปลอดภัย ช่วยกันหมั่นเป็นหูเป็นตาทุกคนคนเสื้อแดงผมบอกว่าคนเสื้อแดงต้องฉลาดและก็เฉลียว เหลียวซ้ายมองขวาด้วย เผื่อไม่ใช่พวกเรานะฮะเดี๋ยวสักครู่ก็จะมาพบกันเดี๋ยวฟังเพลงไปก่อนฟังเพลงนะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยคนที่มาก่อนใครเลย ขอบคุณขอบคุณ